สบายดีปะลุงสบายดีสุขุทุกคนสุหมองสุบอน สบายดี เอฟ ซี ที่หักแพง พบพ่อกันอีกแล้วปะลุงเอ้ยกับซองบ่าวขวัญบ้านนาปะลุง บรรยากาศยามเช้าๆปะลุงเอ้ย ยิ้มหวานให้ปะลุงเบิ่งซะลูก พบกับลูกชายคือเก่าน้องวาคิมปะลุงเอ้ย เอาลูกชาย
เพิ่นเว้านำ
อืม
เว้านำเลย บักหละ โอ้ยแนมเบิ่งกล่องอีกแนมเบิ่งปลาโลงอีกบ่ลูก เอ้ยเป็นตาสั่งแท้เด้นี่กินข้าวว่าท่านได้อาบน้ำนี่เด้เฮ้ย บ่ลูก กินข้าวว่าท่านได้อาบน้ำบ่เจ้าน่ะเออ ก้อนกีดื้อ เฮ้ยก้อนกีดื้อ แก่เสื้อคักแน่จะไปอาบน้ำ <laughs> นอนรับก่อนแล้วลูก ว่าคนดื้อ
มากินข้าวกันเลยปะลุงบาดเนี่ย อาหารเช้าของเราปะลุง ขัวจุดจี้
แม่น้องปุ้ยนาแม่น้องปุ้ยนาวะแม่น้องเดือนนำมาหา
แล้วก็ หนังงัวปะลุงเอ้ยหนังงัวแห้ง ตำข้าวปุ้นมาแม่น้องแคนดี้ มาแม่จักจัน มากินกันเลยปะลุงบาดนี้
สวกกระปุ่นป้าไปล้างมือไว้ สบายดีป้าลูก
น้องแคนดี้ไปล้างมือไป
มาเลยหน่อยสวกกระปุ่น กินสวกกระปุ่นป้า
มากินกันเลยปะลุงบาดนี้
ลมพัดมาเลย ลมพัดมา
สบายดีป้าลูก
เพื่อนถ่ายดีๆเลย
สบายดีปะลุงสบายดี มากินข้าวกันเลยปะลุงเอ้ย บ่าวขวัญก็มีเมนูเนาะเมนู จีหนังปะลุงเอ้ยน้องแคนดี้เอาบ่ เอาบ่หนัง จีหนังเฮาสิมาเฮ็ดแทนหยังน้องมวยนี่
หมูเกียบหมูเกียบหมู
อยากหมูปะลุงเอ้ย
โอ้ยมันอันน่ะแห้งทั้งเทิงมันน่ะ โอ้ยจุดจีขุดมาใหม่ๆแล้วได้เห็นปะลูกเอ้ย
หนังงัวกินกับข้าวปุ้นปะลุงเอ้ย ตำขนมจีน
นั่งนัว ยั่ว
กินน้ำ
อืม
กินน้ำ
โอเค ไปน้องหมวย
กินน้ำ
หืม
ไปไป
มันเข้าปากอย่างเงี้ย
กินน้ำกันนะ
แซ่บขนาดเลย
อ้าวหมัดลง ลงเลยมากิน
ส่วนมาควันปะลุงเอ้ย ก็สิกินกับหนังงัวเนาะหนังงัวแห้ง
ลูกหลานเราเหลือหรอก
การบ้านเฮาเพิ่นก็เสิร์ชหนังเข้มหั้นแหละ
ไม่ เอามา ไปหลังกับพี่
กินข้าวปุ้นกับข้าว <laughs> ไม่รู้ขอ
บอก
ไปบีด้วย พักเครื่องไม่เลย เราที่แสบ เนี่ย มาหน่อย
เอาอันนี้
บอกจะบัง มันกรอบ อืม ยังยำไม่ตะแคงชุรุษนะ
แค่สวยอะ
อืม
เปลี่ยนจากหนังงัวมาเป็นแคบหมูปะลุงเอ้ย
กระเป๋ามัน
ก็แซ่บพอๆกันฮะ
โอ้จุดจี มันเหลือง
หญิงสวยลมพัดก็ยังหวัง ยังเกียงเกียง
ว่า
จุจีปะลุง แม่น้องเดือนเพิ่นแบ่งมาให้
ลงเรียว
กว่า
น้องว่ากี้เป็นกระเล่นคนเดียวปะลุงเอ้ย
ก็สวยสิ อ้าวอ้าวแล้วขนมแล้ว ก็ได้ ตอนนี้ก็ได้
เราจะอาบน้ำลูก
จุจีย่ำนี่ปะลุงเอ้ยจุจีย่ำนี่ก็สิแซ่บเนาะ พอมันกิน
กินอึควายเข้าไป
อือกล้วยอิ่มว่าซั่นน้องมวยบ่ นี่แหละอาหารบ้านนอกครับป้าลุงเอ้ย
เออจุดจีดูเลยกู
น้องแคนดี้ว่าจุจีน้องแคนดี้ว่าอาหารบ้านนอกเฮาแม่นบ่น้องแคนดี้
บ่อยากบอก
สังเกตเสียงหยำแถวจนสิกระดอน
บ่เห็น
ก็ไปฉี่ก่อน
สังเกตปะลุงจุจีเขามันก็มีคือควายนี่ ส่วนไทยคักๆด้วยน้องจักรจันทร์ สังเกตหยำเข้าไปปะลุงเอ้ย ป๊าด แถวจนสิกระดอนกระเด็นออก
ว่า เรียบายบาย
เนาะ อืม
ไปอยากกระโต ดันเอามือบ่ลูก อืมพวกคือดื้อ
เฮ็ดอยู่น้องมวย หืม สิให้เมียกินบ่ลองเบิ่งไปลงเลย
น้ำน้ำ
จะเพิ่นสิกล้ากินหรือบ่ หรือว่าน้องจักรจันทร์เพิ่นอยากปะลุง มื้อหน้าเพิ่นคือ อยากแห้งว่าซั่น
ลูกอันนี้น้องหอยหอมมาหาเลี้ยงวัว
อืม
ลูกหยัง
ของเขา
หึ
เขา เขาน้อย
เขาคุมนะ
เขาขุ
ว้ายยังเป็นเรื่องนี้เว้ย บ่รู้เอ้ย โชคค่ะแค่สิแพ็กตัวนี้
หย่ำจนข้างกระไตอัน อืม ข้างกระไตจนเสียหักปะลุงเอ้ย
เครื่องบดจนสีออกเป็นเลน ไปแล้วก็ประมาณแล้วมันเพิ่นมักกินให้สอง
นี่ลงอีกแล้ว
ต้องใส่มือบ้านเฮาปะลุง
น้ำ
ถ้าบ่ใส่มือน่ะบ่แซ่บปะลุงเอ้ย
ตัวนี้คือจะอันเผาบลอนเฮ้ย จะเผาใหม่เด้อ เผากินต้นกินต้นน้ำร้อน
โอ้ย น้องจักรจันทร์บีบ่ได้ งานนี้มีแขวฮักแน่นอนปะลุงเอ้ยบอกว่าหน่อย นางงัวเห็ดเสน นางงัวแห้ง อันนี้แซ่บดีน้องเป็ด อืม
มัน มัน
มัน บางคนกับไปนลำหัวกับปุ๊กคนเด้อ จะเคยเอาอยู่
เฮ้ย
แน่ผ่าตกเลยน้องมวย
อืมเผ็ดผักนะลูก
น้องว่าคิมแข็งแห้งปะลุงเอ้ยเดี๋ยวนี้ น้องตุ้มผ่าหันเนี่ยโอ้ยเพิ่น ไก่กับมาวนพอไก่ปะลุง
โอ้โห มันตกตาม อืม
อืม
อืมตกตาม
นางงัว กุจี ตำกระปุ่น สังเกตป่าน้องจักรจันทร์ อืม ไปแล้วน้องหมวย
น้
ขนาด มาหน่อยเขาก็ยังกินหนังคือกันปะลุงเอ้ย
ำยำใส่ไปเลย
ลูกไส้บอกควันเองนี่ เรื่องครอบครัวกับน้องวาคิม พาปะลุงมาเบิ่งน้องวาคิมคือเก่าปะลุงเอ้ย ก่อนจบคลิปเนาะ พูด กำลังเล่นกับลูกโป่งอยู่
พอไปหากเลียหา
<laughs> พอมาฮอนนี้กับสมาภาควรและปะลุงหมอควันกเซล่าคลิปไปเพียงเท่านี้แต่แล้วก็พ่อกันโอกาสหน้านะปะลุงเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมอควันคือเก่าลูกปะลุงเอ้ย แล้วก็ฝากน้องวาคิมด้วยเด้อปะลุง แต่แล้วก็พอกันโอกาสหน้าปะลุงเอ้ยสบายดี